จินยองGOT7บอกลาอากาเซก่อนเข้ากรมเช้าวันนี้ เจย์บี ลาหยุดร่วมส่งน้องถึงที่ มีเรื่องให้แฟนคลับใจหายอีกราย หลังจากวันที่ 5 เมษายน BH Entertainment ต้นสังกัดของไอดอลหนุ่มพัคจินยอง หรือจินยองสมาชิกวงGOT7ได้ออกมาเปิดเผยกับสื่อเกาหลีใต้ว่าศิลปินหนุ่มนั้นจะเข้ารับการฝึกทหารขั้นพื้นฐานที่ศูนย์ฝึกในวันที่ 8 พฤษภาคมนี้เป็นต้นไป และจะเข้าปฏิบัติหน้าที่ทางการทหารในฐานะทหารประจำการ ซึ่งก็สร้างความตกใจและทำเอาเหล่าอากาเซทั่วโลกใจหายไม่น้อยทีเดียว กระทั่งพัคจินยองได้มาเขียนจดหมายด้วยลายมือตัวเองเป็นภาษาเกาหลีถึงเหล่าอากาเซ่และได้ทำการโพสต์ลงใน IG Story โดยได้ระบุข้อความว่า สวัสดีครับทุกคน ผมพัคจินยองครับ อากาศเริ่มอุ่นขึ้นแล้ว ทุกคนสบายดีกันไหมครับ ตกใจกับข่าวการเกณฑ์ทหารของผมใช่ไหม วันที่ 8 พฤษภาคม ผมจะเกณฑ์ทหารเข้ากรมเพื่อทำหน้าที่ป้องกันประเทศตามที่เปิดเผย ทุกคนอาจจะกังวลกันมาก แต่พอผมได้เจอกับทุกคน ตอนนี้ผมเลยรู้สึกสงบและมั่นคงมากขึ้นครับ ดังนั้นผมจึงสัญญากับพวกคุณว่าผมจะรักษาสุขภาพให้แข็งแรง จะมีประสบการณ์มากมาย และกลับมาเป็นคนที่ดีขึ้น งั้นรีบมาเจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณเสมอรักนะครับ ก่อนที่เจ้าตัวจะได้โพสต์ภาพตนเองที่ตัดผมเพื่อเตรียมตัวเข้ารับใช้ชาติเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ลงในอินสตาแกรมส่วนตัว ซึ่งก็มีเหล่าแฟนคลับเข้าไปให้กำลังใจอย่างล้นหลาม รวมไปถึงแบมแบม ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ดังกล่าวด้วยเช่นกัน โดยระบุข้อความว่าลาก่อนพี่ ผมจะรอพี่กลับมานะ และหนุ่มยูคยอมกับอีโมจิหัวใจให้กับพี่ชายร่วมวงคนนี้อีกด้วย โดยเมื่อวันที่ 7 พฤษภาคมที่ผ่านมา ก่อนที่หนุ่มจินยองจะเข้าฝึกที่ศูนย์ทหารในวันนี้นั้น ลีดเดอร์วงอย่างอิมแจบอม หรือ JB GOT7 ที่ได้เข้ากรมรับใช้ชาติไปก่อนหน้านี้เมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานั้น ได้ใช้เวลาในช่วงวันหยุดมาเจอกับแฟนๆที่ร้านคาเฟ่ของครอบครัวพร้อมได้พูดคุยถึงเรื่องกำหนดการเข้ากรมของสมาชิกร่วมวงอย่างหนุ่มจินยอง ซึ่ง เจย์บี ก็ได้เผยว่าเขาได้ทำการลาหยุดเพื่อที่จะไปส่งจินยองเข้ากรมในวันนี้อีกด้วย กระทั่งล่าสุดช่วงเช้าของวันนี้ หนุ่มจินยองได้มาฝากข้อความถึงแฟนๆครั้งสุดท้ายในแอปพลิเคชัน Bubble โดยระบุข้อความว่าผมกำลังเดินทางไปที่ศูนย์ฝึก เพราะว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายใน Bubble เลยอยากติดต่อกลับไป ผมจะกลับมาอย่างปลอดภัย กินของอร่อยๆเยอะๆจะได้มีความสุข ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ดูแลตัวเองด้วยนะขณะที่เราแฟนๆทั่วโลกต่างก็ส่งกำลังใจให้เขา และบอกว่าจะเฝ้ารอคอยวันที่เขากลับมาสร้างผลงานให้ได้ชมอีกครั้งในอนาคตอย่างล้นหลาม ผ่าน #See you again จินยอง และ We will wait for จินยอง จนขึ้นเทรนด์ใน Twitter โดยบางรายยังได้ระบุข้อความว่า วันนี้พี่จินยองเข้ากรมแล้ว ขอให้พี่ทำหน้าที่ตรงนั้นให้เต็มที่นะครับ อากาเซ่คนนี้ไม่ไปไหน จะรอพี่กลับมานะ เราต่างสัญญากันแล้วว่าจะดูแลตัวเองดีๆ และกลับมาเจอกันด้วยสุขภาพที่ดีและแข็งแรงขอให้จินยองมีความสุขและสนุกกับบทบาทใหม่ อีกไม่นานเราจะกลับมาเจอกันนะ ไม่ได้อยากร้องไห้เลย แต่น้ำตามันไหลมาเอง จินยองอ่ะ ขอให้กลับมาอย่างปลอดภัย ดูแลตัวเองดีๆ ไม่ต้องเป็นห่วงทางนี้ เราไม่ไปไหนแน่นอน จะตั้งใจรอเป็นอย่างดีเลย